สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ Rika มีผักอบกรอบนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะกำลังเป็นกระแสกันนะคะ อย่างแรงมาก เราก็เลยตามกระแสเขานะคะ สั่งมาทั้งหมด สาม อย่างด้วยกันนะคะ สามร้านสิไม่ใช่ สาม อย่างนะคะ เดี๋ยวมาดูร้านแรกกันเลยค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้คือ อันเนี้ยคือผักอบกรอบแบบว่ายี่ห้อแรกๆเลยที่เห็นที่ Rika เห็นนะ เออว่าเออเพิ่งแบบเขากินกันเยอะอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบว่าลองซื้อมาบ้างนะคะ อันเนี้ยราคาประมาณ เจ็ดสิบ กว่าบาทหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ข้างในจะเป็นยังไง อุ๊ย เดี๋ยวให้ทุกคนดู นี่มันจะมีแบบเป็นมันเป็นอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราเทใส่จานดูดีกว่าเนาะอุ้ยหน้าตาน่ากินมากเลยนะคะ นี่ก็มีแบบว่าหลายอย่างมากเลยในนี้นะคะ อันนี้คืออะไร แตงกวาแน่นอนเลยนะ มันค่อนข้างเยอะเลยแหละ มันเหลืองมันส้มอะไรอย่างนี้นะ ชิมอันนี้ก่อน หืมค่อนข้างแข็ง <laughs> แข็งและกรอบ แต่อร่อยนะ มันแบบว่ามีแบบเค็มนิดๆอะไรอย่างเงี้ย มีความหวาน หวานของมัน อืม ถือว่ายังเคี้ยวได้ แต่ลองอย่างอื่น อันนี้เขามีเห็ดหอมมาด้วย ไม่ค่อยมีกลิ่นเห็ดหอมแล้วเนี่ย อืม ตอนแรกคิดว่าเห็ดหอมอ่ะ มันจะแข็ง มันจะเหนียวใช่ปะ อร่อย กรอบๆ เหมือนแบบ เหมือนขนมอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นแตงกวาแหละ อืม อืม มันมีความแบบว่ากรอบๆพองๆอ่ะ อร่อย สิ่งที่ Rika คิดว่าน่าจะกินยากสุดอ่ะ คือเนี่ย พุทรา ฟังเสียงจาน <laughs> ฟังเสียงเคาะ คือแข็งอ่ะ จะกัดได้ไหม เฮ้ย ไม่ ไม่แข็งอย่างที่คิด กินได้ มีความกัดลงไปแล้วมีความแบบหนึบๆ หนึบๆเล็กๆ มีความหวานของกลิ่นพุทราออกมา เฮ้ย อร่อย ดูดีเลยแหละ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อถุงต่อไปนะคะ สั่งมาประมาณ ห้าร้อย กรัม ราคาประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท จากที่เห็นคือค่อนข้างที่จะมีกล้วยเยอะนะคะ ซึ่งเราก็ เอ๊ะ สั่งผักอบกรอบไป อันนี้คือกล้วยอบกรอบ <laughs> คิดอยู่ว่า เอ๊ะ ฉันสั่งอะไรไป อะไรประมาณนี้ กล้วยเยอะมากแม่ ปาด อู้อู้เลอะเยอะ แต่เยอะมากเลยนะทุกคน แต่ว่ามันจะแบบว่าเป็นกล้วยซะเยอะ แล้วก็แบบว่าเป็นถั่วแตกๆหักๆอะไรอย่างเงี้ยเยอะ กล้วยเยอะมาก แล้วก็มีแบบว่าเศษผักแบบว่าแตกๆหักๆเยอะ แบบอันนี้น่าจะเป็นถั่วนะ ถั่วฝักยาวอะไรอย่างนี้ อันนี้คือกระเจี๊ยบนะจ๊ะ กระเจี๊ยบ อันนี้น่าจะเป็นมัน แล้วก็ ขนุนเราก็จะเริ่มจากกล้วยนะคะ <laughs> ค่อนข้างที่จะแข็ง กล้วยอร่อยนะ กล้วยคือแบบว่าหวานหอมแบบรสกล้วยเลยอ่ะ ถ้าคนที่ชอบกินกล้วยอ่ะ แต่จริงๆคือ Rika แบบ ไม่ซีเรียสเพราะว่าเป็นคนที่ชอบกินกล้วยอยู่แล้ว แบบว่ากินกล้วยได้ทุกชนิดอะไรอย่างนี้ กล้วยตากกล้วยแผ่นกล้วยทอดอะไรประมาณนี้ อร่อย อยากจะแข็งไปนิดนึงแต่อร่อย กินได้ฟันไม่หัก อืม ขนุนค่อนข้างเป็นชิ้นใหญ่เป็นชิ้นเป็นอันเป็นขนุนชิมก่อน มีส่วนที่ทั้งกรอบและก็เหนียวในตัวขนุนเอง แต่ก็คือแบบว่าให้รสชาติที่เป็นขนุนเลยอะแต่ตรงที่เหนียวคือเหนียวเลยอะที่เกลี่ยเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ หาผักกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบคือกรอบเลยแหละ กรอบดีแบบว่าเหมือนกิน snack อะอืมสำหรับอันนี้นะคะ แล้วก็คิดว่าแบบความหลากหลายอะของผักอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันไม่ค่อยมีอะส่วนใหญ่คือมันเป็นแบบ เป็นกล้วยซะส่วนใหญ่อะค่ะเออมันคือแบบไม่ค่อยมีผักอะไรให้เรากินเลยอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้คือผักกรอบแม่อีพิมนะคะ ตัวนี้ก็คือแบบว่าโด่งดังเลยทีเดียวนะคะ ซึ่ง Rika ก็ไม่พลาดนะคะที่จะซื้อมาด้วย ตัวนี้ห้าร้อยกรัมอยู่ที่ประมาณสามร้อยกว่าบาท น่าจะสามร้อยห้าสิบบาทนะอืม สีสันสดใสสวยงามนะคะ นานมากเลยนะ สั่งไปพร้อมๆกันทั้งสามถุงอะคือของแม่พิมพ์นี่คือมาช้าสุดนะคะ น่าจะแบบว่าขายดีแกอะไรอย่างนี้ขนส่งขนส่ง ไม่มีวันไหนที่จะพูดแบบว่าไม่ติดขัดอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะขนส่งน่าจะแบบว่าช้าด้วย เพราะว่ามันแบบว่าคนสั่งของเยอะไงช่วงนี้ ของแม่พิมพ์ดีอย่างหนึ่งคือเปิดมาก็เห็นความหลากหลายแล้วนะ ความหลากหลายของผักอ่ะคือมีเยอะมาก แล้วก็สีสันคือจัดจ้านอ่ะมันตัดกันอ่ะ ผักกรอบของแม่อีพิมพ์เนี่ยคือมีความหลากหลายมากแล้วได้เยอะด้วยนะ มีแบบ หลายสิ่งมากอะล้นจานเลย เยอะจริงอะไรจริงบอกเลยนะ และที่สำคัญนะอ่าอันเนี้ยต่างไปคือเขามีนี่ด้วย เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะทุกคน อืมซึ่งแบบว่าชอบอะแล้วก็ชอบอืม นี่ของชอบคือกินก่อน อร่อย อืม อร่อยจริง อืม แล้วนี่คือแบบว่า พอเทลงจานแล้วมีความแบบว่าสีสันสวยงามมากอะทุกคน นี่เราก็จะชิมบีทรูทกันนะคะ บีทรูท อืม กรอบ แต่ว่าตรงขอบๆเนี่ยค่อนข้างจะแข็งนิดนึง ฟักทอง เป็นคนที่ชอบกินฟักทองมาก กินฟักทองได้หลายๆรูปแบบอะไรอย่างนี้เลย อืม อร่อย เหมือนกันกับอันเมื่อกี้คือแบบว่าตรงขอบเขาอะที่เป็นเปลือกค่อนข้างจะแข็งนิดนึงนะ ไม่ไม่ฟันไม่หัก <laughs> กระเจี๊ยบ จะบอกว่าขอสารภาพเลยว่าเป็นคนที่แบบ ไม่กินกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบมันจะแบบว่า กระเจี๊ยบสดๆอ่ะมันจะมีขนๆแล้วมันก็จะเป็นลื่นๆใช่ไหมเคยชีเคยกินแต่คือไม่ชอบแค่แบบว่าชิมดูอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมาเปิดประสบการณ์ใหม่นะคะคือการกินกระเจี๊ยบอบกรอบดูนะคะ อืม มันกรอบมากอ่ะบอกเลยว่าดีลืมภาพกระเจี๊ยบเดิมๆกระเจี๊ยบสดที่มันแบบว่ามีความแบบเป็นขนๆเมือกๆลื่นๆไปเลยเพราะว่าอันนี้คือแบบว่าอร่อยอ่ะมันจะแบบกรอบและกินง่ายอะไรอย่างเงี้ยถั่วฝักยาวเขาก็มาเป็นชิ้นเป็นอันดีนะ อืม อร่อย กรอบดีมากเลย <laughs> ชอบ อันนี้ก็จะเป็น อะไรนะเห็ดหอมเห็ดหอมเขาก็มาแบบว่าเป็นแบบ เป็นสวยๆเลยนะ ดมกลิ่นก่อน ตรงที่เป็นขาค่อนข้างจะแข็งนิดนึงแต่ก็เคี้ยวได้เหมือนกันอืมอร่อยสำหรับผักสามยี่ห้อนี้นะคะที่ Rika ชอบมากที่สุดนะคะอันนี้เลยผักกรอบแม่อีพิมนะคะที่ชอบมากที่สุดเพราะว่ามันมีความหลากหลายไงมีผักให้กินเยอะมากกว่านะแล้วก็อร่อยด้วยที่รองลงมาก็คือตัวนี้นะคะเป็นผักกรอบถุงเล็กมันก็อร่อยเหมือนกันถึงแม้มันจะเล็กเพราะว่าปริมาณมันน้อยกว่าไงแต่ว่าอร่อยแล้วก็มีผักเยอะน้อยที่สุด <laughs> ยกให้น้องกล้วยนะคะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราสั่งผักอบกรอบไงแต่สิ่งที่ได้มาคือกล้วยเยอะมากแม่อะไรอย่างนี้เออแต่ถ้าสำหรับคนที่ชอบกินกล้วยก็ถือว่าดีแต่ในดวงใจก็คือผักกรอบแม่อีพิมนะคะสำหรับใครนะคะถ้าชอบแบบไหนนะคะก็ลองไปซื้อทานกันดูมันก็อร่อยนะแล้วแต่เลือกเลยเลือกได้เลยว่าอยากได้แบบไหนของอันไหนนะคะอาจจะแบบว่ามียี่ห้ออื่นที่ถูกใจที่ชอบก็มาคอมเมนต์กันได้นะคะโอเคค่ะถ้าชอบคลิปของ Rika วันนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วมาดูกันว่าครั้งต่อไป Rika จะทำอะไรอีกค่ะวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย